สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับปชวีทางอาร์เซนอลดิคับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับสโมสรอาร์เซนอลกันสักนิดนึงนะครับโดยในช่วงเวลานี้เนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะให้ความสนใจกับการอัปเดตข่าวสารข้อมูลในการแข่งขันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากเป็นพิเศษนะครับเมื่ออาร์เซนอลจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งจะเป็นการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นนัดที่ห้าโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแข่งขันกันไปแล้วหลายเกมเหมือนกันนะครับมีผลการแข่งขันที่น่าสนใจอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็เปิดเอติฮัดสเตเดียมนะครับแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป สองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายจริงๆเช่นเดียวกันกับเกมที่เชลซีเนี่ยเปิดบ้านถล่มบาร์เซโลนาไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับในนัดหน้าเนี่ยพวกเขาจะต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่สำคัญของอาร์เซนอลด้วยนะครับในการแย่งชิงโอกาสสำคัญจังหวะสำคัญในตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกเมื่อตอนนี้เนี่ยเชลซีก็เป็นทีมที่รั้งอยู่ในตำแหน่งอันดับที่สองนะครับเป็นรองอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นเองในส่วนของผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับมาว่ากันแบบเร็วๆกันสักนิดหนึ่งเบนฟิก้าบุกไปเอาชนะอาแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับสองประตูต่อศูนย์กาลาตาซารายก็เปิดบ้านแพ้ให้กับยูนิองแซงกิโลเซ่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งยูเวนตุสบุกไปเอาชนะโบโดกลิมสามประตูต่อสอง นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะคาราบักไปสองประตูต่อศูนย์มาร์เซย์เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งดอร์ทมุนด์ชนะบียาร์เรอัลสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนแอตแลนติกบิลเบาก็บุกไปเสมอกับสลาเวียปรากศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนคู่ที่เหลือรวมถึงเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับโดยคู่ของอาร์เซนอลของเราเนี่ยก็จะแข่งขันกันในเวลา สามนาฬิกาและจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้ อันดับตารางคะแนนตั้งแต่อันดับที่สี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อแพ้ก็ถูกทีมที่สามารถเก็บสามแต้มเพิ่มได้อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยแซงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่แทนนะครับในขณะที่อันดับที่ห้าเป็นของเชลซีส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ตกไปอยู่ในอันดับที่หกนะครับยังมีอยู่สิบแต้มเท่าเดิมแต่ว่ายังไงก็ต้องดูผลงานของปารีสแซงต์แชร์แมงในค่ำคืนนี้นะครับว่าพวกเขาจะเก็บแต้มเพิ่มแล้วก็แซงขึ้นมาอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับในตารางคะแนนซึ่งก็มีบาเยิร์นมิวนิกเป็นจ่าฝูงซึ่งจะต้องเจอกับรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยก็จะต้อง บุกไปเยือนอาร์ลันติโกมาดริดนะครับก็ไม่เบาทีเดียวสำหรับงานของงูใหญ่อินเตอร์มิลานซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยก็จะนำมาอัปเดตกันให้นะครับในวันพรุ่งนี้พร้อมกับเรื่องราวประเด็นต่างๆหลังเกมที่เกิดขึ้นในการเจอกันของอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกโดยสภาพความพร้อมอัปเดตล่าสุดจากมิเกล อาร์เตต้านะครับใน press conference เนี่ยก็ระบุว่านักเตะอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยมีลุ้นที่จะได้มีชื่ออยู่ในเกมนี้นะครับมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยก็เกือบจะพร้อมแล้วนะครับตั้งแต่เกมที่เจอกับทอนฮอสเปอร์แต่ว่าก็เหลือความฟิตที่ยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่เท่านั้นเองดังนั้นในเกมนี้มิเกล อาร์เตต้าหวังว่าเขาจะสามารถผ่านความฟิตแล้วก็มีชื่ออยู่ในเกมนี้ได้นะครับส่วนในรายของเตอร์โยเคเรสแล้วก็ไคฮาแวตนะครับก็ฟื้นตัวได้ดีมากๆทั้งคู่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คงจะเป็นในรายของไคฮาแวตที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาจากทางแคมป์ทีมชาติของเยอรมันนะผู้จัดการทีมอย่างนาเกลแมนเนี่ยก็ระบุว่าฮาแวตไม่น่าจะพร้อมเล่นนะจนกว่าจะถึงเดือนมกราคมแต่ว่าจากการอัปเดตของมิเกล อาร์เตต้าซึ่งน่าจะอยู่ใกล้ชิดกับนักเตะมากกว่าเนี่ยก็ระบุว่าเจ้าตัวมีลุ้นที่จะได้กลับมาลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้นะครับเจอกับเชลซีต้นสังกัดเก่าพร้อมๆกับวิกเตอร์โยเคเรสซึ่งก็มีลุ้นที่จะได้ลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะครับและในรายของกาเบรียลเชซุสเนี่ยก็ซ้อมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ใกล้ที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกของมิเกล อาร์เตต้าเข้าไปทุกทีนะครับส่วนกาเบรียลมากัลเญสเนี่ยก็จะเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่มีความสำคัญต่อทีมมากๆนะครับเรื่องลูก set piece เรื่องลูกเตะมุมลูกโขกต้องพึ่งพานักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่ก็อาจจะต้องรอต่อไปอีกสักพักนะครับเจ้าตัวยังไม่มีกำหนดที่จะกลับมาลงสนามในเร็วๆวันนี้แต่ว่าด้วยสภาพอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่หัวเข่าเนี่ยก็น่าจะมองว่าไม่เกินเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าในรายของโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็กาเบรียล มาร์ติเนลลี่เนี่ยก็พร้อมลงเล่นนะครับซึ่งเจ้าตัวก็มีรายชื่ออยู่บนซุ้มม้านั่งสำรองตั้งแต่เกมกับทอตแนมฮอตสเปอร์แล้วนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาอัปเดตกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ยังมีเรื่องราวข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับถ้ามีเวลายังไงจะรีบนำมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะครับฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ